ได้พูด ถึงเรื่องราวต่างๆแล้วก็ ในวันนี้ที่เกิดขึ้นนะครับผม
ครับก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีครับทางของคณะของบิน แล้วก็คุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ตลอดจนถึง คณะผู้ร่วมงานในการขับเคลื่อนในครั้งนี้ครับตลอดผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านครับที่ให้ความกรุณาแล้วก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากครับวันนี้ ชาวอำเภอแม่สวยจนถึงพี่น้องชาวตำบลป่าแดดครับได้มีโอกาสต้อนรับคณะของคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ตลอดจนถึงของคณะผู้ร่วมงานที่ในการจะรับมอบสิ่งของส่งเสริมให้เยาวชนตลอดจนถึง พี่น้องนักเรียนทุกโรงเรียนครับตลอดจนประมาณในอำเภอแม่สวยมีอยู่ประมาณ51โรงครับที่จะมาได้ร่วมรับสิ่งของไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษาอุปกรณ์การเรียนเครื่องอุปโภคบริโภคครับวันนี้ผมเองในนามของตัวแทนพี่น้องชาวอำเภอแม่สวยท่านหนึ่งครับก็ถือโอกาสขอบคุณคณะทำงานขอบคุณทีมงานที่มีความ ตั้งใจครับมาจากหลายที่หลายทางเหมือนกับพี่บินว่ามาจากหลายจังหวัดวันนี้เรามาหล่อหลอมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพื่อการขับเคลื่อนอยากให้ชุมชนเข้มแข็งก็ต้องอาศัยพึ่งพาพี่น้องหลายๆภาคส่วนครับวันนี้ก็ถือโอกาสขอบคุณหน้าที่นี้ด้วยครับขอบคุณและสวัสดีครับ
นี่เงินชาลีนะครับเงินแท้ล้วนๆพอจะบอกได้ไหมครับว่าชุดนี้ประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณสัก
แสนฝ่า
หมื่น
ไม่ถึงแสนโอเคครับอันนี้หมื่นก็ถือว่าหรูแล้วนะฮะ
ท่านสมพงษ์นะกำนันสมพงษ์กินตะวง กินตะชัยวงศ์
อ๋อนี่ชื่อกำนันใช่ไหมกำนันสมพงษ์
รู้จักบ้างไหมรู้จักบ้างไหม
เขาพาเรียกกำนันบอยกำนันบอยเราก็เรียกกำนันบอยมาตลอดถ้าบอกกำนันสมพงษ์เราก็ติดกำนันตอนนี้บอกกำนันบอย อ่ะคุณเอกพันธ์
ครับ
ไม่ถึงไม่ได้ใส่ก็ลงไปเต้น
เหรอ
เต้นคือเต้นง่ายมากเลยเข้าไปกึ้งกึ้งกึ้งโอ้ เขาเต้นมาแล้ว อ่ะแล้วเอกพันธ์
เดี๋ยว
4 องศา
ใส่เลยครับ
เอาพี่ใส่เลยโอ้โอเคเลย
อ่า เอ ใส่ปั๊บลีลามาเลยเป็นเสื้อดิ
ท่านครับนะครับแล้วคุณแม่ก็ภรรยา นะครับขอบคุณมากเราไปสนุกสนานกันที่นู่นมาช่วยกัน นะครับผมขอบคุณมากเลยนะฮะเอาละครับพวกเราตอนนี้ก็ เที่ยงพอดีนะครับเราก็มุกออกไปเดี๋ยวไปดูหน้างานกันนะครับ ทำไมเขา ไม่ประสาน
เสื้อที่มันเป็นอัตโนมัตินะครับพอใครใส่ปั๊บก็จะต้องเต้นเลยนะครับถอดให้อาจารย์แจ๊อาจารย์แจ๊ก็เต้นเลย
ผมว่า เรามีเวลาอีกตั้งหลายชั่วโมง
โอเคครับ ดูลีลานี่มันเป็นลีลาของเสื้อนะครับสเต็ปเสื้อ ไม่ใช่ว่าใครก็เต้นได้นะมันเป็นลีลาของเสื้อจะเป็นอย่างนี้เอง
เสื้อตัวนี้นะถอดปุ๊บใส่ให้ใครคนนั้นเต้นได้เลย
มัน
จริงเปล่า
ไม่
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อพี่ท็อปไม่เชื่อดู
ถอดปุ๊บใครใส่ปุ๊บเต้นคือเต้นได้เลย
ไม่ได้เลย เอาไม่เชื่อไม่เชื่อเอาลองนี้
ทำ
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ
ดูนะครับ
ใส่ปุ๊บเต้นได้เลยนะฮะรับรอง ผมพูดเรื่องจริง
<laughs> นี่ไงพี่ท็อปพี่ไทยดูนี่ให้ดูว่าเสื้อเป็นอย่างนั้นจริงไหมดูนะครับว่าเสื้อเป็นอย่างนั้นจริงไหมดูนี่ดูครับ
ดูที่ไปสิแบบว่า
ดูนะครับดูนะครับ
ท่าเธอนี่เป็นของชน
ดูนะดูนะ
เผ่าเขาเลยนะ
เดี๋ยวจะหาว่าพี่ท็อปไม่เชื่อดูเลยครับ
ดูดิดู
นี่ <laughs> แล้วเป็น <laughs> นี่
ไปเต้นเสร็จ
เมื่อกี้แม่บอกดิ่งมาหาแม่เลย